สวัสดีครับ วันนี้รายการ Home Remedy หรือว่าธรรมชาติบำบัดนะครับ จะพาพี่น้อง มารู้จักกับธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างครับ วันนี้ผมจะมาพาพี่น้องมารู้จักกับ ลำไยครับ อันนี้คือลำไยครับลำไยเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้รู้จักสรรพคุณของลำไยครับ อันนี้คือ ผลลำไยนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากว่ามันเป็นฤดูที่ลำไยมีผลนะครับ ผมก็เลยเอามาแล้วก็เอามาทำเป็นยาเก็บไว้ช่วงนี้นะครับ ก็แกะเม็ดดูนะครับ นี่ข้างในมันนะครับนี่ข้างในของลำไย อร่อยนะครับ ผมจะเอาเม็ด ลำไยเนี่ยครับทำเป็นยานะครับ ยาที่จะว่านี่ก็คือ เวลาที่เรา เมื่อยนะครับ ปวดข้างหลัง ปวดที่แขนทำงานปวดเอว ปวดเท้าครับ โอ้ย มันไม่สบายนะครับ เราจะเอาลำไยเนี่ยเม็ดลำไยนะครับ ที่มีนะครับ นี่ในถาดนี้เลย อันนี้คือเม็ดลำไยนะครับ แล้วเราก็จะเอามาทำยังไงครับ แล้วก็มาตำ ครับ เอามาโขลกๆเนี่ยครับ ตำเรื่อยๆ ตำจนกว่าจะเละนะครับ แล้วก็ตำ นะครับ พอเราตำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามา ผสมนะครับ อันนี้ผมตำเสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็มาผสมใส่ อันนี้คือเหล้านะครับ 40 ดีกรี เหล้า 40 ดีกรีนะครับ ผมไม่ใช่เอามาดื่มนะครับ เอามาเป็นยานะครับ แล้วก็ นี่ครับ เหล้า 40 ดีกรีนะครับ ผมก็จะตักเม็ดลำไยนะครับ เข้าไปไว้ข้างในนะครับ โอเคนะครับ เมื่อตามเสร็จแล้วผมก็มาใส่ข้างใน เหล้า 40 ดีกรีนะครับผม อันนี้คือเม็ดลำไยนะครับ เราก็เอามาดองไว้นะครับ เอามาดองไว้อย่างเงี้ยครับ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน 1 เดือนเสร็จแล้วออกมาใช้นะครับ วิธีการเอานำออกมาใช้นะครับ ในการที่จะรักษาเวลาเราปวดเราเมื่อยนะครับ เราผู้เป็นคริสเตียนนะครับ พระเจ้ายิ่งใหญ่เสมอครับ พี่น้องจะต้องอธิษฐานก่อน อธิษฐานด้วยความเชื่อนะครับ ขอจากพระเจ้าว่าพระเจ้า ขอพระองค์ทรงช่วยเราให้หายจากอาการไม่สบาย ด้วยเถิด ครับ พอเราขอจากพระเจ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำวิธีการนี้ครับ เอาสำลีนะครับ นี่ เอาสำลีนะครับ เอามาก็เอาจุ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ จุ่มให้มันเป็นน้ำแล้วก็มาถู สมมติเราเมื่อยตามข้อนี้ครับ เราก็จะถูนะครับ มันก็จะออกเย็นๆเย็นๆนะครับ เราก็ถูนะครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าปวดตามแขนตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ถูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผม มันจะช่วยให้อาการของท่านดีขึ้นแล้วก็หายนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือยาสมุนไพรที่จะมาแนะนำให้กับพี่น้องในค่ำคืนวันนี้นะครับ ใจความสำคัญที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องก็คือขอให้ท่านมีความเชื่อในพระเจ้าครับ ถ้าท่านเชื่อในพระเจ้าอธิษฐานนะครับ แล้วใช้สมุนไพรตรงนี้นะครับ ท่านก็จะหายนะครับผม ขอบคุณที่ท่านดูรายการ Home Remedy นะครับ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์แก่ท่านก็สามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นแล้วก็กด Subscribe เลยนะครับผม ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ